สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดปวก น้องวิเห็นเห็ด
ไปไปไป มื้อนี้นะ เฮาปั่นอันไหนได้พี่น้อง พ่อเฮ็ดบ้านพี่น้องเอ้ยอาสาอยู่ ว้า
แล้ว
โอ้
นี่
พี่น้องเอ้ย มามา ละ ป้าโธ่เฮ็ดก็ได้ เกิดแบบอืม แบบเฮาบ่ต้องอันขุดเอาเนาะโอ๊ะพังไว้
บ่ให้เขาเจ้าเห็นเนาะ
เอาเฮ็ดนั่นได้ทงคือเป็นอันนั้น
<laughs>
ว้าย บ่อันนั้นก็ได้
ถึงเราพังไว้เนาะ
เออ
บาดแรกมันก็สิเกิดอีกเนาะ
มันเป็นเฮ็ดบานเด้ นี่
คันป่าแบบมันเป็นเห็ดบานบ่
มันออกเหิงมาจากบ้านเอาอีนางจับสองถุงตีโลด
ป้า
ตีถุงมันนี่ลูก
อือใหญ่
ถุงเฮาแห่งกะขาดนะ
นั่นคือ
<laughs> ถุงกะขาดมา มีแต่บุ้งคือ มันมากินเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ มันอันนั้นได้ ทันทีว่ามีแนวมากินแล้ว เฮ็ดก็ได้โอ้
หมดขึ้นมา
ป๊า ด
หมดขึ้น
มันอันนั้นพี่น้องเอ้ยปวกกินมันจนมันเปื่อย โอ้ยมันออก แต่ว่านนี่ได้ละนี่นะ
มันมาหาวันเนาะ
โอ้ว่านผัดบ่ได้มาหาเนาะ เอาบ่ได้ตัวนี้ ต้องใส่เสียม แบบมันยังหนุ่มอะนะ มันก็เอาบ่ได้ ป้าโธ่ หอมหอม เห็ดปวกบานมันล่ะหอม หอมห่วยห่วย อืม ก้านเห็ด
สิได้กินสิได้กินเห็ดปวกอยู่มาหากะเห็นเห็ดปวกเนาะ
อืม
แม่เอาไปเนาะบาดนี้น้องวิมาน้ำน้ำเนาะ ก็เห็นอีก
แม่น เฮาสาเหตุที่เราบ่เอาก้านมันน่ะมันบานแล้ว ก้านมันทั้งลุ่มน่ะมันก็เถา เราก็เลยปะไว้ให้ปวกกินซะ แบ่งปวกกินนำ อือ อืม
น้องพ่อน้องวิมันอยากบานๆบ่เฒ่าได้ น้องวิเป็น
มันทันเถาบ่
ปะปะปะ นี่นั่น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  สิเต็มทุกอย่างเนี่ย
เนาะ
อืม
เอายังไปอีกบัดนี้ อืมเหยียบเห็ดซะเนาะ
นั่นน่ะนั่นแม่กับนั่น
พี่พี่มาพี่
นั่นนั่น
อืม ออกแบบคักเลย ถือมาถุงเอาเต็มคักๆดอก
สิลดนะ คันลดแล้วก็ให้แม่อ้องถือดอกหนึ่งสองดอก
ถือ
คันมันเต็ม
น้องหวีเหยียบคัก
ไม่ใช่
ๆว้าแมงอันนี้จนมากินเลย
แม่งอะ
จักมากินเห็ด
พี่น้องแตนตอดมือน้องบิ
เห็ดเถามั้งเอาด้วย ชอบบ่แน่
พี่น้องเมื่อคืนนี้
หืม
เมื่อคืนนี้แตนตอดมือน้องหวีเด้อพี่น้อง
บ่ เบิ่งเอาดอกนี้ก่อน
อ่าเสียงไว้ เอ้ย แม่น้องอันนี้
อืม อืมน้องวิมานเด้อ ปะย่างไปอีก
ปะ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  นี่
อ๋อโถ่ เหลือคักๆเหลือแนวใส่คักๆเนาะพี่น้อง ดอกใหญ่แท้ๆว่ะ
บ้านกันเนาะ
อืม
ที่จะเราคนบ้านปวกกิน ปะปะปะนั่นนั่นดอกนั่น ดอกเดียว
เบิดแล้วบัดนี้
อืมบัด เห็นทันแหละ ป้า
อืม
เนาะ
เต็มถุง ได้เต็มถุงเลยน้องวิ เบิดแล้วบ่น่ะ
เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว
อืม
ดอกใหญ่พี่เนาะ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มื้อเดี๋ยวสิมาหาอีกอย่าง นะ
เอาเต็มถุงอีกบ่ป้า
อืม
เธอยิบยับไปไกลๆด้วยสิ
อืม
สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอ้อ
นี่
อืม พี่น้อง พยังมาได้เฮ็ดไข่อีกพี่น้องป้า ดอกบักใหญ่ บานจึงเพื่อกอยู่ เราต้องเอาเหงามันอะ เอาเสียมส่วนเอา นี่ ได้เฮ็ดไข่พี่น้องดอกบักใหญ่ป้า โอ้โหเฮียตาเสียดาย บานนี่จะเพื่อกอยู่พี่น้องอือ มือนี่เป็นมือหมานอีหลีเฮ้ย ได้ทั้งเฮ็ดไข่ได้ทั้งเฮ็ดปวกเนาะ มากับน้องวินี่ เฮ็ดไข่กระดอกบักใหญ่ๆ อื้อหือหอมหอมพี่น้อง หอมอีหลีเห็ดไข่นะ เมื่อเราก็สิปิ้งป่นแซ่บๆโลดเนาะ น้องวิย่างเมื่อแล้วตอนนี้เมื่อก่อนแล้ว น้องวิย่านเห็ดแตกย่างถือไปหึงย่านเห็ดแตก น้องวิก็เลยย่างมาก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราตามน้องวิเมื่ออีก นี่น้องวิลบมาอีกแล้ว เอาเอา เห็นเห็ดหยังเด้บาน เห็ดหยังลูก เอาเห็ดไข่บ่ดมมึงดู อืมใส่ใส่ น้องวิเมื่อเอากระตาพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ปากแตกนะ อันนี้บ่แม่นเห็ดเนาะ บ่แม่นเห็ดกินได้ตัวนี้ อันนี้เห็ดละงะกินละเบื่อ กินละเบื่อเด้อเห็ดอันนี้ จือไว้เด้อเอาย่างก่อน น้องกุยเด้ได้เห็ดปวกลอกมาอีก คือกระตามาบาดนี้พอดีให้แม่ ใส่เห็ดไข่เนาะ อืม ไปย่างมาทางพี่
โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดซะ
บ่แม่นเห็ดซ้ำ
อืมเชื่อเฮ็ด
อันตรายบ่ไปย่างไปทางพี่แหละ
คือเฮ็ดนี่
น้องวิเฮ็ดเฮ็ดพุ่นน่ะ
คือเฮ็ดนี่
เออเห็ดใบไม้เนาะ เอามาเฮ็ด
เฮ็ดหยัง ไข่
อืมเฮ็ดไข่อีกแล้วบ่
ก็
เออเอามา เอามามามาใส่กระตา
นี่นอนกะเนี่ย
อืม อืมเอาปอนลง ก็สร้างมันแม่จีจีมันก็ตายแล้วนอน
เอีย
เห็นอีกแล้วเฮ็ดหยังบ้าน อ้อแมงอดป้าเห็ดไข่ลูกดอกบักใหญ่นั่นลูก
อืม
เอาแบบนี้ลูก อ้าโธ่ เห็ดไข่ดอกบักใหญ่นั่น อืมเอาได้อยู่บ่ ป้าโธ่ ตีนมันไปไส มึงให้แม่เคลียร์เบิ่งแหน่อ้า แมงอันน่ะกินตีนมัน ก่อนไปกระตาเฮาโอ้ย มันมานะมือเฮาก็ป่นกินแล้วเนาะ อืมได้เห็ดไข่อีกแล้วเนาะ
อืม
เห็นอีกแล้วพี่น้อง
อืม
เฮ็ดหยังลูกมัน เบิ่งดู กินได้อยู่บ่บ่ได้ลูกอันนี้ เฮ็ดเบื่อ เฮ็ดคนเบื่อ กระปอมแล่นก็ลักลัก โอ้เอากระปอมคือหลายแท้ลูก มื้อแลงให้อีพ่อไว้มาเยื้องเนาะ
อืมใช่
กระปอมแถวนี้เนาะ พี่น้องพี่น้องเห็นเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องอ้าว มึงมีจักดอก
อยากทำดอก
มีเท่าสองดอกนะบ่ ดอกจูมมันบ่มีแน่บ่
บอก
ฮะ เอาเอามนมน ฮะเก็บแล้ว บ่มีดอกจูมติลูก
นี่พี่น้อง
เอาเอาใส่ อ้าได้สองดอกดอกน้อยเนาะตัวนี้ คือว่ามีดอกจูมเนาะ
แก้พักเดียวไม่แก้ให้เปลือกพี่น้อง
เอางามๆลูกยอดมันพุ่นโลด
นี่
อืม พุ่นยอดมันทั้งเทิงพูน นี่แบบนี้ ยอดสวยๆเลย อืมน้องวิ ให้น้องวิเก็บเอา เกี่ยวกับติ๋วไปใส่แกงเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกออกอีกแล้วอยู่บ่ได้อีกแล้วเห็ดปวกออกก็ต้องไปหาเห็ดปวก เอายอดใหญ่ๆมันต้นนั้นน้ำนั่ง โอ้ อ๋อ
อืม
มา ปะ มาบัดนี้
ฝากเป็นกำลังใจก็เลยก็แชร์ให้น้องวินด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้น้องวินด้วยน้องวิออกมานานๆนะเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
น้องวีคือหัวยังแท้ มานอนหน้าแล้วผมก็บ่หวีบ่
บาย